ที่ไหนครับ
โทษโทษนะฮะ breaking story โทษทีโทษที
นั่งเรือ ครับนั่งนั่งเรือฮะตอนนี้ฮะ
หิมะภาษาอังกฤษว่าอะไรนะลูกหิมะภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
อาทิหายแล้วเนาะ
พูดพูดก่อนหิมะภาษาอังกฤษคือ
เดี๋ยวเอาวง
ไม่นานครับไม่นาน
ไม่นานฮะ
ผมเสร็จเร็วด้วยครับไม่เป็นไรครับ
โอเคงั้นพอแยกย้ายได้เลยครับ
<laughs> แย่คุยกลางทะเล
เฮ้ยมึงจะออกไปข้างนอกมาดูเนี่ยเอา
นี่แค่ตรงนี้ไงก็เลยยังไม่น่าได้ยินละโอเค
ไปอีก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 ขออีกสักห้าวิ
ครับพี่
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าโอเค
โอเค
ครับ
คุณแฮน
ครับผม
คุณแฮนอยู่ open ใช่ไหมหัวหน้าหัวหน้า open คือใครนะฮะ
ว่า open ที่พี่สองครับ
เออเออ
พี่สองอยู่ไหมวันนี้
พี่สองตอนนี้ติด โอ ซี ยาวสิบวันเลยครับกลับมายี่สิบเลยครับ ใช่ยาวเลยครับ
โอ้แต่ละคน
กลับมาก็คือมา มาเล่นกับตีฮิ้วเลยครับผม
แต่ละคน
นั่นเป็นข้อที่ว่าทำไมถึงแบบว่าเออขอเล่นกับตีฮิ้วยี่สิบสามยี่สิบสี่
อ๋อเอ้ยผมถามไปสิว่า
โอ้โห
เล่นกันในราคาเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อ ตีฮิ้วห้าแสนครับ
ห้าแสน
ใช่ครับผม
อันนี้เรื่องมันเกิดจากตีฮิ้วหรือเกิดจาก open นะ
เอ่อมันเกิดจาก
เรือร้อยโลเหรอ
จริงๆมันก็น่าจะเกิดจากผมนะฮะ
รอติดตามรอติดตาม
เกิดจาก open แต่ เค เอส เขาไม่เล่นให้ตีฮิ้วเล่นให้ แต่ถ้าตีฮิ้วไม่เล่นก็คือต้องไปเล่น
มันเป็น
เค เอส อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
มันเกิด มันคือมันคือเกิดเกิดเกิดเหตุการณ์คือตอน AirDrop ครับผมแก๊งผมไป AirDrop
อ่า
อืม
แล้วเผอิญมันมีคนคนหนึ่งของผมเนี่ยเขาเข้าประเทศมาแล้วเหมือนตัวเขา bug อะครับมองไม่เห็นแล้วเขาไปตี
อ่า
ตีเคียวสวยแล้วแล้วก็พอพอเขาบอกว่าให้หยุดก็หยุดก็ออกนอกวงมาแต่ทางเคียวสวยเขาก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคว่าทำไม bug มาตีอะไรประมาณนั้นอ่ะเขาก็
อ่
อืม
เลย
า
อืมอืม
ว่าอ่า ผมจะเขาบอกว่าประมาณว่าผมไม่เล่นคุณหรอกอะไรเงี้ย แต่ก็ติดแบบเหมือนเราติดสัญญาเขาอะครับให้เขาจะขอความช่วยเหลืออะไรจาก open ได้หนึ่งครั้ง
อืม
แล้วเขาก็เลยมายื่นว่า อยากให้ open แบบ ลองกระชับมิตรกับตีฮิ้วดู ถ้าตีฮิ้วเขาไม่เล่นด้วย
อืม
เคียวสวยจะลงมาเล่นกับตีฮิ้วกับ open รวมกันครับ เราก็เลยเป็น
อ่
อืม
เหมือนกระชับมิตรมากกว่าครับเราไม่ได้มีเรื่องที่แบบว่าติดใจอะไรกันครับผม
า
ทางตีฮิ้วเขาก็เลยตกกระไดพลอยโจรก็เหมือนว่าผมก็
อืม
มองว่าเหมือนเป็นการซ้อม fight ในประเทศด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาผมแก๊งผมเพิ่งจะมี story ไปครั้งเดียวกับดีนายเท่านั้นเอง
อ๋อนี่ครั้งที่สอง
ครับผม นี่ครั้งที่สองกับตีฮิ้วครับ
ยังใหม่กันหมดไหมฮะยังยังเริ่มต้นใหม่กันไม่รู้ก็มีคนที่มีฝีมืออยู่
มีครับมีมีมีฝีมือมีอยู่แล้วครับผม
แย่
กี่คนนะตอนเนี้ย
เออ
ตอนนี้สิบห้าคนครับ
ห้า
อาวุธครบไหม
อาวุธเอ่อถ้าตามเดชสภาก็คือ ก่อนเจอก่อนเจอตีหิวครบครับ ก่อนเจอตีหิวครบครับ
ก่อนเจอตีฮิ้วคือครบพอดีเลยสิบห้าคน
อ่า
ครบพอดีเลยครับผมสิบห้าคน
เย โด
ก็เพิ่งจะครบอะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าที่ถ้าจริงๆคือแก๊งผมมันเริ่มมาจากศูนย์นะครับเพราะว่ามา
อืม
whitelist แก๊งนะครับคือแบบทุกคนมาศูนย์หมดเลยใช้เวลาสี่เดือนก็ ฟาร์มกันหนักหน่วงเหมือนกันฮะ
อ่ะแล้วแล้วทำไมถึงไม่รวมไปตีตามที่เขาเสนอมาล่ะ
อืม นี่กำลังกำลัง กำลังจะถามเลยว่าทำไม
เพราะว่า
ที่
ไม่รวมไปตี
ที่เขาเสนอมา
คือถ้ารวมตีกับตีฮิวตีกันผมว่าผมสูญเสียทรัพยากรหนักแน่เลย
อ๋อ
คือผมเพิ่งจะแบบเพิ่งจะพร้อมอ่ะเพิ่งจะนับหนึ่งปุ๊บแล้วโดน
ฮะ
story ใหญ่เลยผมว่าผมต้องกลับไปอีกสี่เดือนนะฮะ
โอ
ถามว่า
้
เล่นได้เล่นได้ไหมแต่แบบมัน มันมันพร้อมที่จะเล่นอยู่แล้วแต่ถ้าผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบมันมันมันไม่คุ้มอ่ะ แต่ถ้าแบบสมมุติว่าเคียวสวยกับผมมีเรื่องกันจริงๆอันนั้นก็ต้องเล่นแต่นี่แบบมันเป็นเรื่องแค่แบบ airdrop จริงๆมันก็ไม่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 ควรจะมีอะไรแล้วเขาก็ให้ผมลองเล่นผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันก็เป็นทางออกที่ดีเราได้
อ๋อ อ่า
ซ้อมด้วยอ่าแล้วกับตี
อันนี้กะจะตีกันเล่นๆตีกันแบบกระชับมิตร
ติเขาใช้เขาเคียวสวยเขาบอกให้ให้กระชับมิตรกันนะครับ เหมือนเขาจัดคู่
โอ
มานั่งเรื
fight อะครับ
้
ออะครับ
เหมือนเขาเป็นโปรโมเตอร์อะฮะ
โห
อ่าฮะแต่ก็คือแบบว่าก็
อ่า
มาถึงมานั่งเรือครับ
คุยกับตีฮิ้วแล้วว่าตอน story ก็จริงจัง ครับใช่
อืม
มีเด็กที่ไหนครับ
โทษโทษนะฮะ breaking sorry โทษทีโทษที
นั่งเรือ ครับนั่งเรือครับตอนนี้นี่ฮะ
หิมะภาษาอังกฤษว่าอะไรนะลูกหิมะภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
อาทิหายแล้วเนาะ
พูดพูดก่อนหิมะภาษาอังกฤษคือ เป็นไงเป็นไงลูกกูเป็นไง
อิมา
เป็นไงเป็นไง
อะไร
งงเด้งงเด้
โอ้ โอเคครับผมภาษาอังกฤษด้วย
อิมา
นั่นแหละครับก็เลยคิดว่าแบบว่าถ้าเราลุยเกียวสวนเนี่ยก็คุยกับตีฮิ้วเขาบอกว่าเราคงเสียทรัพยากรกันเยอะมาก
อ๋อ
เพราะตอนกับดีนายนี่ผมขนาด สู้ไปสิบหก fight แต่ชนะสิบหก
อาทิ
fight เลยนะฮะสิบหกศูนย์เลยเสียไป ล้านห้า
อ่า
แล้วก็สภาก็ช่วยมาประมาณสามแสนสี่แสน
อืม
ใช่ก็เลยแบบ มันถ้าแบบใน tier เดียวกันเราก็ยังพอเราก็อยากเล่นด้วยครับแต่ ระดับแบบถ้ายี่สิบห้าคนถ้าไม่มีปัญหากันจริงๆอะไรหนักๆจริงๆก็ มันก็มันหลบได้ก็ควรหลบก่อนอ่ะพี่ตัด
อืม
ใช่แต่ถ้าแบบเขามีปัญหาแค้นเคืองกับเราจริงๆเรามีแค้นเคืองเขาจริงๆต่อให้เราคนน้อยแค่ไหนเราก็ต้องสู้อะครับ อือฮึแต่นี่มันเหมือนเป็นไฟต์บังคับมากกว่า
ยี่สิบห้าหมายถึงเขายี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คือแก๊งผมมาสู้ไม่ถอยอยู่แล้วก็หมาจนตอกอะพี่ตั๊ดมีเท่าไหร่ก็สู้หมดอะแต่ถ้าขอให้มันเป็นปัญหาที่แบบว่าแบบ เขาแบบไม่โอเคกับเราจริงๆหรือเราไม่โอเคเขาจริงๆอะมันรุนแรงจริงๆอะ ก็สู้แบบหมาจนตอกครับหมดก็หมดนะฮะ
อืม
แต่ถ้าแบบว่ามันยังแบบเรายังแบบ ไม่มีอะไรก็เอาแบบที่แบบเหมือนฝึกไฟท์ไปก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าในการ
อ๋อ
การเล่น story กับ training ไม่เหมือนกันพี่ตั๊ด
อืมอืม
training มันคือแบบ ตั้งใจตั้งใจไม่ตั้งใจก็ได้เดี๋ยวตายก็เกิดเกิดแต่นี่มันคือมันมีผลกับ
อ่าอ่าอ่า
มันมีผลกับเรื่องราว มันหมดทุกอย่างเราเลยต้องแบบ ต้องคิดนิดนึงฮะ
อืม
เข้าใจได้แต่สุดท้ายถ้าเราจะเลี่ยงไปเรื่อยมันก็จะไม่ไม่ได้เล่นสักทีนะ
ก็นี่ไงได้เล่นนี่ไงพี่
เล่นกับตีหิ้วเหรอ
ใช่ฮะ ตีฮิ้วก็คนเยอะกว่าผมนะตีฮิ้วเขา tier สาม ผมก็แบกคนเขาเหมือนกัน
เท่าที่ฟังมาเป็นสิบสี่
แต่ถ้ารวมกับตีหิ้วแล้วไปเล่น เค เอส ยังไม่อยากเล่นแบบนั้นใช่ไหม
เหมือนตีฮิ้วเขาก็ยังไม่อยากเหมือนกันนะครับ
ถ้าตีหิ้วอยากอะ
นะ
สมมุติว่าถ้าตีหิ้วอยากขึ้นมา
อันนี้ผมก็ต้องไปคุยกับแก๊งก่อนนะครับว่าเป็นไงแต่คือว่ามันมูลค่ามันเยอะแน่นอนฮะ
อืม หมายถึงมูลมูลค่าอะไรอะฮะที่เสียเหรอ
ก็คือแบบ อ่าใช่ถ้าเล่นกับ เคียวสวยนี่ก็คือต้องอุ้มแน่นอนเออแน่นอน
อ๋อ
อ่าคือสี่เดือนที่ผมทำมานี่คือแบบน่าจะหมดเลย
ไม่แต่เราสามสิบคนเลยนะถ้างั้นอะหรือเปล่าอืม
ใช่ ฝั่งเคเอสไม่ใช่ฝั่งตี
สามสิบคนใช่
ใช่ป่ะ
หิ้วสิบห้าของเราสิบห้า สามสิบนะ
สามสิบ
เขาให้เล่นสองแก๊งนี้เลยนะ
บางทีจำนวนคนกับทีมเวิร์กมันก็มันคนละอย่างกันนะพี่
อ่า
เฮ้ยรู้ใจแล้วรู้ใจแล้วรู้ใจแล้ว รู้ใจแล้ว
<laughs> แต่ผมมันไม่ต้องห่วงปีหน้าผมพร้อมที่จะเล่นอยู่แล้วเพราะว่าคนก็เตรียมรอเข้าอยู่ครับผม ขออีกสักนิดนึงอะไรเงี้ยเราอยากเล่นอยู่แล้วเราเราตั้งใจมามามาสนุกอยู่แล้วครับผมเราไม่ได้มา
อืม อืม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 
อ่า มาทิ้งอะ
ไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอตรงนี้ อ่า
ผมไปหามาให้คุณล้านหนึ่งคุณเล่นไหม
อุ๊ย
ร้านเดียว ร้านเดียวเล่นกับเกียวสวยเนี่ยฮะ
รวมกับตีหิ้วไง
ผมต้องไปคุยก่อนฮะต้องผมก็ต้องคุยกัน ว่าความพร้อมอะไรขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืม
แต่ถามว่าอยากเล่นไหมอันอันนี้ใจจริงของผมนะคือผมก็อยากเล่นกับทุกแก๊งนะแก๊งใหญ่แค่ไหนก็อยากเล่นแหละถ้ามันอยู่ในแบบว่าอยู่ในกรอบ
เออโอ้
ของเมืองอะไรเงี้ยผมพร้อมที่อยากจะเล่นแหละแต่คือว่า
โอเคโป๊ะแล้วเหรอ คุณสิทธิโชคบ็อกซ่าขอบคุณห้าสิบห้าสิบดวงครับ
เราแบบ ก็อย่างที่บอกครับว่า มันยัง
คือแต่ว่าผมผมก็คิดเหมือนบอสนะจริงๆก็รวมกันตีเค
ไม่ได้แบบ ผมยังไม่ได้มองว่าเขาเป็นศัตรูเขาก็ไม่ได้มองผมเป็นศัตรูเพราะว่าผมก็
เอสอ่ะ หมายถึงเขาก็ได้เล่นด้วย
ดำเนินมาเรื่อยๆก็เก็บ เลเวลมาเรื่อยๆก่อนตอนนี้คือเหมือนแก๊งหน้าใหม่ของประเทศนี้ครับยังไม่ได้เคยผ่านอะไรสักเท่าไหร่ แต่ติแต่เคียวสวยเขาเก่งมากเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วไงฮะ อยากจะเก็บก่อนอีกสักนิดนะครับพี่
อืมอืมอืมเข้าใจได้ครับเข้าใจได้
อืม
คือถ้าผมไปตอนนี้ผมพูดตรงผมเละแน่นอนเขาทั้ง
อืมอืม
skill play teamwork อะไรผมเคยไปแอบส่องเขาดูโหเขาเล่นเร็วเขาดีกันเร็วมากเขาเก่งมาก
อืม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 โอเคงั้นตามนี้ครับผมแค่มาคุยเท่านี้แหละ
ครับผม
โอเค
ไป
อ๋อนี่คือจะ คือหลักนี่ก็คือจะให้อยากให้ผมไปรวมเล่นกับเคียวสวยแล้วฮะ
แค่มาถามดูว่าว่าว่าใจต้องการไหมไม่ได้ไม่ได้จะให้มันรวมหรอก
อืม
อ๋อ
แค่อยากถามความรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะจะรู้สึกยังไง
อืม ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่เพราะว่าแบบว่ามันมัน
เฮ้ยไม่เห็นอะไร
เฮ้ยไม่ได้ขอโทษ
เป็นเรื่องใหญ่
ขอโทษเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลยขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
มากเลยอ่ะ
ขอโทษเรื่องอะไร
<laughs> ไม่
เกี่ยวอะไร
คือว่ามันยังแบบมันสำหรับผมว่ามันเรื่องใหญ่มากนะตีกับอันดับหนึ่งของประเทศเลย
เข้าใจ
อืมนั่นอันดับสอง
เออเพราะว่าอันดับหนึ่งน่าจะเป็น อาร์ อาร์
อืม
อ๋อครับผมครับ
โอเค
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ได้ครับ
ได้เลยครับ
ต้องขอโทษด้วยครับ
เจอ
ได้เลยครับ
ที่มาไกลครับ
กันสบาย
ครับ
ผมเจอกันครับ
เลยอุ้ย
ครับครับ
ผมครับ
สบายสบาย
สวัสดีครับทุกคนครับ
ครับ ดี
เฮ้ยมันขึ้นเรือยังไงอะพี่ ตกอยู่เนี่ย
ชนะก็ต้องจะ
กด spacebar
เย่กดส